สวัสดีค่ะเพื่อนวันนี้วันที่7เนาะค่ะวันอาทิตย์พฤศจิกามาค่ะ ตำ เขาเรียกอะไรอะ ตำถั่วใส่กุ้งสดจ้ะแล้วก็วุ้นเส้นแล้วก็ หมูแล้วก็บรอกโคลีต้มนะคะ มาได้อจ้ายั่วๆเนี่ยถ้ายกจานยิ่งขึ้นก็จะดีเนาะแต่ว่าที่ตั้งกล้องมันสูงเกินมันลดบ่ได้เนาะก็ประมาณนี้แหละค่ะ เนาะ เดี๋ยวจะลองขยับใหม่ โอเค ประมาณนี้แหละค่ะ เห็นก็จะประมาณนี้ถ้าลดลงก็จะหัวบ่มี <laughs> หัวหาย มาได้จากก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์ก็แชร์เป็นสาวไทยกำลังใจสาวไทยด้วยจ้ะเด้อ ผักตั้งโอสุดยอดอ่อนๆงามๆจ้ะ บรอกโคลี กุ้งจ้ะ ตำถั่วกุ้งสดเนื้อเด้งๆหวานๆจ้า น้ำนัวๆบ่เห็นน้ำเลยเนาะ ใส่บ่วงบักเอฟเลยบัดเนี่ย มาเด้อจ้า ยั่วๆยั่วๆยั่วๆมันบ่เห็นน้ำปลาร้าเนาะบ่เป็นหยัง ได้หมด ถ้าสดชื่นหมูจ้ะ มาแซ่บก็สาวไทย สาวไทย แต่พูดโคราชเด้อจ้ะเด้อ <laughs> บ่แม่นอีสานเด้ ข่อยเป็นคนโคราช <laughs> แซ่บกรอบ ลองกุ้ง หวานจ่วยๆมันกุ้ง กุ้งตัวอ่อนๆกินได้ทั้งหัวทั้งเปียกมาเลย แซ่บ มาเด้อจ้ะ ทุกคน อากาศหนาวแล้วดูแลสุขภาพ หนาวแล้วหนาวแล้ว ตำถั่วใส่กุ้ง กับวุ้นเส้นจ้ะ คอร้อง แป๊บนึง ต่อจ้า มองบ่ค่อยเห็นเนาะค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะ ตัดกล้องลงหน่อยนึง แต่มันก็บ่ได้อีกละ ลงหลายก็บ่ดีเนาะหันแล้ว ถ้าลงหลายหัวข่อยก็หายเด้ บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังดอกเนาะ โอเค แค่นี้แหละค่ะเนาะมาแซ่บกันนำกัน เวลาสหาย ลองตั้งกล้อง เห็นบ่เนาะบัดนี้กุ้ง เขียวๆนี่ถั่ว เอามาลวกแล้วมาตำ เนื้อหมู หลายโพด ต้มเอาจ้ะเนื้อหมูบ่กินแบบเอามาคั่วแล้วก็มาทำกินเลยจ้ะ คือไม่รู้หมูเขาเลี้ยงแบบไหนเนาะค่ะ ต้มน้ำทิ้งแล้วก็เอามาทำกิน 9 องศาวะเนี่ย บ่ติดลบ มามา แซ่บ กินตามสไตล์ข่อยนี่แหละ ข่อยบ่ดัดจริตดอกข่อยกินจั่งใดก็สิกินจั่งซั้นล่ะ กินดังจบๆแซ่บ นอกจากคุณเหมียว <laughs> อร่อยมาก ลองด้วยจ้ะเพื่อนๆ สาวไทย แต่พูดโคราช เว้าอีสานได้น้อยเดียว แซ่บบ่ <laughs> มีแฮง ข้อยเป็นลูกครึ่ง ไทยโคราช จีนเด้อจ้ะ ตาข้อยเป็นคนจีน เมื่อก่อนเนาะ เขาอพยพมาคนจีนเนาะค่ะ มาตั้งรากฐานอยู่ที่ไทยเนาะ มาจ้ะ แต่หน้าข้อยมันบ่ไปทางจีนนะ พี่สาวลูกหลานน่ะ พี่สาวแม่ ไปทางหน้าตาไปทางจีนเนาะค่ะ ลูกหลาน พี่สาวเราก็ไป แต่เราแตกแนวเขาจะไปทางแขก <laughs> กินไปคุยไปเนาะ แซ่บ แซ่บจ้ะ น้ำปลาร้านัวๆ ตำถั่ว ใส่น้ำปลาร้านัวๆ ต่อจ้ะ กุ้ง กินบ่หมด กินได้สองสามคน ขอตัวไปแล้วจ้ะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อ กินนาน เสียงดัง เพราะว่าเปิดหน้าต่าง น้ำปลาร้าแม่อีพิมพ์จ้ะแซ่บๆ เราจะต้มสุกแล้ว แต่เราก็ต้องทำแบบให้มันร้อนเนาะค่ะ ช่วงนี้กินอาหารแบบให้ร้อนๆมือกำลังสะอาดจ้ะเด้อ แซ่บ บ่หมดดอก ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้สาวไทยพูดโคราชนะจ๊ะเด้อ <laughs> โอเค แซ่บๆลองไปทำกินดูนะจ๊ะเด้ออากาศหนาวแล้วค่ะ กินแบบอาหารอุ่นๆร้อนๆเผ็ดๆเนาะค่ะรักษาสุขภาพด้วยจ้ะเด้อไม่ว่าอยู่ไหนก็ขอทุกคนคิดดีทำดีเนาะค่ะ ก็จะอยู่รอดเนาะค่ะขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพระวัง ทุกอย่างระวังฟืนระวังไฟระวังคนระวัง ไวรัสทุกอย่างจ้ะโอเคเจอกันคลิปหน้าจ้าขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะค่ะเนาะ สวัสดีจ้าบ๊ายบายไปแล้วจ้าขอให้ทุกคนมีความสุขนะจ้า <laughs> บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กระดิ่งนะจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า